มาครับเพื่อนๆมาต่อกันที่การฝึกวันนี้ว่าจะฝึกอะไรบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันเลยเครื่องสนามที่ทุกคนเห็นผมใส่อยู่ตอนนี้นะครับเรียกว่าสายระทึบหรือสายโยงบ่านั่นเองครับสายระทึบนะครับเราสามารถติดกระติกน้ำได้สองกระติกและกระเพาะหมูนะครับไว้ใส่หม้อสนามได้ด้วยก่อนอื่นนะครับผมต้องขอบอกชื่อหลักสูตรก่อนหลักสูตรนี้คือหลักสูตรครูต้นแบบครับซึ่งจะนำกำลังพลในหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินทุกหน่วยหน่วยละสามเข้าทำการฝึกบุคคลท่ามือเปล่าและบุคคลท่าตามแบบพระราชทานเพื่อเป็นต้นแบบที่ถูกต้องสามารถนำไปฝึกหน่วยตนเองได้ตามดำริของผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินท่านพลเรือโทสมรภูมิจันโทการฝึกนะครับก็จะฝึกบุคคลท่ามือเปล่าพื้นฐานทุกๆท่าครับเพื่อให้กำลังพลเข้าใจไปในทางเดียวกันซึ่งท่าทางทหารราบณปัจจุบันนี้ก็จะฝึกเป็นแบบเดียวกันทุกเหล่าทัพครับและทุกคนที่มาฝึกที่นี่นะครับก็จะกินนอนที่ค่ายพระมหาเจษฎาราชเจ้ากองพลนาวิกโยธินเป็นเวลาสิบสี่วันครับเราก็จะได้กินข้าวกับถ่านหลุมล้างจานเองเรียกได้ว่าฝึกแบบเข้มข้นเต็มระบบเลยครับนำดีตามดีการที่เราจะเป็นผู้นำที่ดีได้เราต้องเป็นผู้ตามที่ดีมาก่อนครับคลิปนี้ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้ใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับแล้วเจอกันใหม่ครับ
นะครับ คน วุฒิ ทาน ได้ ทิน โท กัน ก็ เจ้า ซึ่ง